ทำอะไร ทำอะไรทำอะไรเกาเหรอเกาเหรออะไร ทำอะไรทำอะไร คุณทำอะไรครับ มันผ่านไปแล้ว เราผมผมปาดหน้าผมทำอะไรคุณหรือเปล่า อะไรอะไรเกาเหรอผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้องทำไม ทำไม ลบมึงจะลบเปล่ามึงจะลบเปล่า ใช่ผมต่อยพี่ ไม่ไม่ไม่ พี่ยอม
ได้ยินเสียงปืนวงก็แตกแล้ว วงวงแตกคนวิ่งกันมาตรงนี้เราก็มาพอสักพักตำรวจก็มามาแล้วก็ มาขอปืนจากคนคนยิงไป พอคนยิงก็โดนลุมอีก ก็โดนโดนลุมผมก็เข้าไปเยอะออกมา
อันนี้ศาลก็คงจะต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานว่าพฤติการในคดีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะเข้ามาทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาหรือคนที่อยู่ในรถของผู้ต้องหาก่อนหรือไม่ นะครับและถ้าเป็นพยานอันตรายที่ใกล้จะถึงเนี่ยผู้ต้องหาก็เลยต้องยิงอาวุธปืนออกไปหนึ่งนัดคือจำต้องกระทำไปเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตนและคนที่อยู่ในรถนะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าเงื่อนไขลักษณะเนี่ย ผู้ต้องหาในคดีอาจจะ อ้างว่าตนจำต้องกระทำเพื่อป้องกันสิทธิ์ได้แต่จะเกินสมควรแก่เหตุหรือไม่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวศาลจะเป็นผู้ใช้ดุลพินิจ
คุณผู้ชมครับคดีวิศวกรยิงวัยรุ่นม สี่ เสียชีวิตรายการเราเกาะติดมาตั้งแต่ต้นนะครับนำเสนอให้เห็นทั้งภาพของกล้องวงจรปิดภาพจากกล้องหน้ารถของวิศวกรให้ได้ฟังทั้งเสียงจากวิศวกรคุณสุเทพแล้วก็เสียงจากฝั่งของวัยรุ่น วันนี้ครับเรามีพยานปากสำคัญนะครับระบุว่า เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเพราะว่าเธอไปจอดรถอยู่ที่แยกครกใหญ่ก็คือตรงจุดเกิดเหตุบ้านของเธอก็อยู่ในบริเวณนั้น สดกับเราในห้องส่งวันนี้ขออนุญาตใช้นามสมมุตินะครับคุณเอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องใช้นามสมมุติเพราะคุณเอกังวลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ตำรวจก็แนะนำด้วยนะครับก่อนอื่นเพื่อระบุตัวตนนะฮะเราจะให้ดูก่อนว่าคุณเอเนี่ยอยู่ในกล้องวงจรปิดด้วยให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดสักนิดหนึ่งครับทีมงานเอาภาพกล้องวงจรปิดให้ดูคุณเออยู่ตรงไหนหยุดภาพนี้สักนิดหนึ่งครับคุณเออยู่ตรงไหนฮะ
ในวงนี้ไม่ใช่ค่ะ
อ่ะอยู่ตรงไหนของภาพ
อยู่ฝั่งขวาค่ะ
อยู่ฝั่งขวาเอางี้ถ้าแบบนี้เดี๋ยวจะไม่ชัดนะฮะ
ค่ะ
ผมรบกวนทีมงานเอาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดขึ้นวอลดีกว่าขึ้นวิดีโอวอลแล้วผมเชิญคุณเอนิดนึงฮะ
ค่ะ
ได้
มามาทางด้านหลังนะฮะ
เชิญค่ะ
เดินระวังนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดขึ้นวอลได้ไหมอ้าวพอขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
จากภาพนี้ คุณเอ ชี้หน่อยฮะอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
อยู่ฝั่ง ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อคุณเออยู่ตรงนี้เหรอ
ค่ะ ได้ค่ะด้านหลังของท้ายรถกระบะค่ะ
ด้านหลังท้ายรถกระบะคันนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะให้ดูภาพกว้างนิดนึงนะฮะคือรถตู้จอดตรงนี้
ค่ะ
รถวิศวกรจอดตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณเอเนี่ยมาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
ทำอะไรอยู่ตอนนั้น
เอ่อตอนนั้นมาส่งคุณแม่เข้าบ้านนะคะแม่สามีค่ะ
แม่สามีเข้าบ้านแสดงว่าบ้านอยู่แถวๆนี้นะไม่ต้องบอกตำแหน่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะบริเวณนี้ค่ะ
มาอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะค่ะ
แล้วคุณเอกำลังทำอะไร
เอ่อก็ยืนคุยกันค่ะแล้วพอส่งแม่เข้าบ้านก็กำลังจะเดินกลับขึ้นมาในรถ
อืม ค่ะ
ค่ะ
กำลังจะเดินกลับขึ้นมาในรถของตัวเอง
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะงั้นขออีกภาพหนึ่งเป็นภาพจากกล้องหน้ารถของวิศวกร
ค่ะ
นะฮะเอาลองเพดูอ่ะลองหยุดภาพนี้นะฮะหยุดภาพนี้ หยุดเลยครับคุณเออยู่ตรงไหน
อันนี้ น่าจะรถยังไม่ได้จอดนะคะรถ
ยังไม่ได้จอดใช่ครับ
ค่ะรถของคุณลุงยังไม่ได้จอดยังไม่เจอค่ะยังไม่เจอ
ยังไม่เจอคุณเอใช่ไหมเอาเพภาพต่อไปนี่คือหน้ากล้องของวิศวกรจอดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
พอจอดปุ๊บเดี๋ยวจะเห็นรถตู้เนี่ยอีกแป๊บหนึ่งก็จะเข้ามาปาดหน้านะฮะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อ่ะหยุดภาพครับ
ค่ะอันนี้รถแอนติเอ่อค่ะ
อ๋อรถเอรถคุณเออยู่ตรงนี้
คุณเออยู่นี่ค่ะ ค่ะแล้ว
แล้วก็
เพราะ
ก็ยืนอยู่ท้ายรถ
ใช่ค่ะค่ะยืนอยู่ท้ายรถค่ะ
คุณเอก็เลยยืนอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
เห็นตั้งแต่เขามาจอดเลย
ค่ะ
เล่าเลยยังไงฮะ
คือตอนแรกนะคะที่ที่ที่เราเดินมาเรากำลังจะเดินขึ้นรถอยู่แล้วอะค่ะแต่ว่ามีมีรถตู้ปาดเข้ามา
อืม ครับ
อืม
พอปาดเข้ามาเราก็แปลกใจละเพราะว่าทางตรงนั้นจะเป็นทางถนนที่
อ่า
เป็นเส้นตลาดที่จะวิ่งขึ้นไปข้างบน
ไม่น่าจะมีรถขับมาจอดตรงนั้น
ใช่ใช่ค่ะไม่ควรจะมีรถ
อ่า
มาขวางณจุดนี้เพราะว่า
มันไม่ใช่ที่ที่สำหรับจอดรถ
ใช่ใช่ค่ะก็เลยยังถามสามีเลยว่าเออเขาเขาจะมากลับรถหรือมาทำอะไรอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เพราะรถเราก็จะออกเหมือนกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็เดินมาจะถึงท้ายรถแล้วค่ะก็ แบบคือเปิดประตูกันอย่างเร็วแล้วก็วิ่งกูกันลงมา
อ๋อเห็นเห็นรถ
อืม
ใช่
ตู้นะฮะทีมงานเอาภาพอินเสิร์ตเป็นวงจรปิดก็ได้นะฮะซึ่งจะเห็นเป็นภาพกว้างนะฮะก็จะเห็นว่าพอรถตู้จอดปุ๊บคุณแอนก็เห็นเด็กวัยรุ่น
ค่ะเปิดประตู ค่ะ ค่ะ ว่า ค่ะเปิดประตูกันออกมา
เปิดประตูออกมาจากรถตู้
ค่ะแล้วก็วิ่งกูกันออกมาแล้วก็มีคนขับวิ่งอ้อมลงมาด้วย
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็เห็นตรงนี้เลย
ค่ะ
นะฮะเห็นคนขับวิ่งอ้อมลงมาอ่ะแล้วยังไงต่อ
ค่ะแล้วก็ได้ยินเสียงพูดนะคะว่าถามมันเลยเอามันเลยมันจะเอายังไง
ได้ยินชัดเจน
ค่ะใช่ค่ะตรงตรงหัวรถนะคะตรงหัวรถที่แต่ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนพูดอะค่ะ
อืม
แต่ได้ยินว่า
ค่ะได้ยินโวกเวกคือหลายอย่างจากฝั่งนู้นแต่ที่ชัดก็คือชัดตรงหัวรถที่เขากำลังจะลงมาว่า อย่าเอามันเลยถามมันเลยมันจะเอายังไงค่ะ
อืม
จำประโยคได้ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะจำได้ค่ะเพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นแต่เรารู้จากเสียงพูดของเขาเราถึงรู้ว่าเขาจะมีเรื่องกัน
เออ ว่า
อืม
ขออีกทีเขาพูดว่า
เขาพูดว่าถามมันเลยเอามันเลยมันจะเอายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะแล้วภาพที่เราเห็นล่ะ
ก็คือเขาวิ่งกูลงมาหมดแล้วแล้วเขาก็วิ่งไปที่สี่ประตูรถของคุณลุงเลย
ลักษณะเหมือนล้อมรถไว้
ใช่ล้อมรถไว้แล้วก็มีเด็กผู้มีน้องผู้หญิงใส่กางเกงขาสั้นอุ้มเด็กวิ่งลงมาด้วยก็เลยก็เลยว่าเออมันคงมีอะไรแน่ๆเลยเพราะไม่งั้นเด็กกับผู้หญิงก็คงไม่วิ่งออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นตกใจไหม
น้องผู้หญิงกับเด็กเดี๋ยวขออนุญาต
ตกใจค่ะเราเราอุ้มเด็กอยู่แล้วด้วยเราก็ต้องตกใจที่น้องเขาก็วิ่งออกมาเหมือนกันตัวเราก็เลยแบบ
น้อง
alert เลยอะค่ะว่าเฮ้ยมีเรื่องแน่สามีก็บอกว่าวิ่งขึ้นรถเร็วมีเรื่องแน่ๆเดี๋ยวเขายิงกันคือสามีก็ยังพูด
อ๋อ
อืม
แบบนี้
น้องผู้หญิงกับเด็กที่ที่
แล้วก้าว ค่ะ
อืม
อุ้มลูกลงมาเนี่ยลงมาจากรถคันไหน
ค่ะ ลงมาจากรถตู้ค่ะ
ลงมาจากรถตู้
ใช่ค่ะ
นะฮะใน
เราก็เลย alert เหมือนกันเนี่ยเพราะเราก็มีเด็กอุ้มเหมือนกัน
อืม
อ่าแล้วยัง
อืม
ใช่ค่ะ
ไงต่อฮะ
ทีนี้สามีก็รู้แล้วว่ามีเรื่องกันแน่ๆก็เลยบอกว่าแอนรีบขึ้นรถเลยพี่กลัวเขายิงกันอะไรเงี้ย
อืม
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 แล้วทีนี้ พอแอนปิดประตูปั้งสามีกำลังก้าวขาที่สองขึ้นมา
ค่ะ
ปืนก็ดังเลยสามีก็หันไปมองก็เห็นน้องวิ่งเตลิดขึ้นมาแล้วก็มาตกอยู่ตรงตรงตรงจุดที่น้อง
อืม
แต่เราก็ยังไม่ทราบนะคะว่าน้องเขาโดนยิงหรือเปล่าเราเข้าใจว่าเฮ้ยเขาคงวิ่งหนี
อืม
เขาคงวิ่งหนีแล้วก็เพราะตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะยิงใครก็คือเดาๆกันว่าเขาอาจจะยิงขึ้นฟ้าหรือเปล่าอะไรก็คือทุกอย่างมันเร็วมากค่ะพี่ไก่
อืม อืม
อ่าฮะจังหวะนั้นเร็ว
ค่ะ
ผมทบทวนอีกทีคุณเอเนี่ยยืนอุ้มลูกอยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะกำลังจะเดินกันอย่างเงี้ยค่ะเดินเหมือนจะเดินขึ้นรถอย่างเงี้
ค่ะ
กำลังจะเดินขึ้นรถอยู่เนี่ย
ยค่ะใช่เพราะว่าส่งแม่เรียบร้อยแล้ว
มองไปเห็นรถตู้คันนี้เข้ามาจอด
ค่ะ
เห็นคนกรูลงมาจากรถ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนว่า
ถามมันเลยว่ามันจะเอายังไง
อ่ะเอายังไง
อ่ามันจะเอายังไง
แล้วเสร็จปุ๊บทุกคนก็กรูมาที่รถ
ใช่ค่ะ
รถเก๋งคันนี้
ค่ะแล้วแล้วทั้งทั้งเราและสามีเนี่ยก็เห็นแล้วว่าเขาพยายามจะเปิดทั้งสี่ประตูซึ่งตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเหมือนมีการแบบแบบเหมือนจะมีเรื่องกันเราก็
อืม
อืม
เลยรู้สึกเราห่วงลูกนะเรา
อืม
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยวิ่งเลยคือ
อืม
คือเราก็บอกเลยว่าวิ่งขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอได้ยินเสียงปืนก็เลยแบบแบบมั่นใจแล้วแล้วแล้ว
อืม อืม
ครับ
แล้วตอนได้ยินเสียงปืนมันมันออโต้อะพี่ก็คือสามีก็วิ่งแบบหันกลับไปมองค่ะก็
ขึ้นรถก่อนเลย
อืม
อ่า
ปิดปิดแล้วก็หันกลับไปมองเฮ้ยเห็น
อืม
ครับ
เห็นเด็กวิ่งพูดออกมาแล้วก็โดดลงมาตึ้ง
อืม
ก็เข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยโดนแน่โดนแน่เลยแต่ไม่รู้ว่าโดนใคร
ค่ะ
อืม
อ่าเราก็เลยเข้าใจว่าเออสงสัยน้องคงวิ่งหนีเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
จังหวะหนึ่งนะฮะคุณเอขออนุญาตถาม
แต่ ค่ะ ค่ะ
ตอนที่เขาลงมาแล้วก็มาล้อมรถคันนี้คุณเอบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเขา
อืม
ค่ะ
เปิดประตูพยายามเปิด
ค่ะใช่พยายามจะเปิดประตูใช่เพราะเราเห็นหัวมุมทั้งทั้งทั้งสี่ประตูที่แบบคือเราก็เลยตกใจว่าเฮ้ยไปลุมกันขนาดนั้นพอหลังจากที่ออกมาก็ยังจอดอยู่ตรงกลางที่จะข้ามไปกลับบ้านนะคะ
สี่ประตูเลยเหรอคะ? อืม
เออ
ก็คือจอดอยู่ตรงกลางก็เลยบอกว่าพี่เนี่ยแบบเขายิงเขายิงบอกไม่ยิงได้ยังไงลุมขนาดนั้นเป็นพี่พี่ก็ยิงเขาก็พูดอย่างนี้
อืม
อันนี้คือสามีพูดนะแต่
คือเราก็ออโต้ใช่ค่ะ
อืม
ผมถามนิดนึงว่าตอนที่เขามาลุมแล้วพยายามเปิดประตูเขาเปิดได้ไหม
ค่ะ เขาก็
เห็นไหม
สามีเห็นค่ะแต่แอนอะแต่เราอะไม่เห็นตรงที่ว่า
อืม
อืม
ตรงที่ว่าเขายื้อหนึ่งยื้อสองพอยื้อสองปั๊บก็ได้ยินเสียงปืนเงี้ยค่ะคือทุกอย่างมันเร็วมากอะ
แล้วได้เห็นไหมว่ามีการทำร้ายวิศวกร
ตอนนั้นเสียงมันมันมันเยอะแยะไปหมดแล้วก็เราเห็นแค่ว่าเขามุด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 ลงไปในประตูใช่ค่ะ
อืม อ๋อเห็นด้วยเห็นว่ามีคน
ค่ะมุดมุดลง
วัยรุ่นเนี่ยมุดเข้าไปในประตูแล้ว
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเราเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไร
อ่า
จริงๆตอนนั้นคือเราไม่รู้อะไรเลยจริง
อืม
เพราะระยะก็ห่างพอสมควรนะ
อืม
ๆใช่ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
ระหว่างที่เขากระชากประตู ระหว่างที่เขามุดลงไป ตอนนั้นเสียงเป็นยังไงคะ?
เสียงมันมันอื้ออึงแต่ว่าสามีได้ยินว่าที่เขาพูดเหมือนในคลิปอะค่ะคือได้ยินเหมือนกันเลยซึ่งเขาก็เล่าให้เราฟังว่าเอ้ยเขาก็ด่ากันแรงนะอะไรเงี้ยแบบเอ้ยใคร
ครับ
อืม
ค่ะทั้งสองฝ่ายเราไม่รู้จักท่านใดท่านหนึ่งเลยเพียง
อืม
อืม
แต่ว่าพอนอนคิดอยู่แล้วมันมีกระแสมาเยอะแล้วก็ไม่ได้คิดคือไม่ได้คิดอะไรมากเลยว่าแบบจะพูดอะไรหรือจะยังไงเพียงแต่ว่า ในมุมความจริงตรงนั้นเราเห็นแค่ว่ากล้องมันสาดไปในมุมที่
อืม
ที่คนเห็นแค่ส่วนเดียวแต่ส่วนของเราอ่ะมันไม่มีใครอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
อืม
มันไม่มีใครเห็นเราก็
อืม
ครับ
อืม
เลยแค่ นอนคิดอยู่คืนหนึ่งแล้วก็พยายามจะไม่คอมเมนต์ไม่อะไร
อืม
ลงลงเพจไหนเลยแต่
อืม
ค่ะ
วันนั้นเป็นค่ำแล้วพาลูกเข้านอนก็แบบคือสงสารคุณลุงเขาก็เลย
อืม
ก็เลยอยากจะเล่าเหตุการณ์
ว่า อยากจะเล่าเหตุการณ์ในมุมที่กล้องไม่มี
อืม
ครับ
ตรงนั้นแค่นั้นเองค่ะ
อืม
อ่ะทีนี้หลังจากนี้ไปคุณแอนจะได้เข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็จะให้ข้อมูลแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำว่าให้เราปิดเพจไปก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยนะฮะเอาล่ะวันนี้เราได้เท่านี้ก่อนขอบคุณมากคุณเอสำหรับข้อมูลทั้งหมด
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมรบกวน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่งคุณเอตรงนี้เลยขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
มากนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะเน้นอีกครั้งว่านี่เป็นข้อมูลจากทางฝั่งของคนที่เห็นเหตุการณ์เรายืนยันตัวตนแล้วว่าเขาอยู่ตรงนั้นจริง
ค่ะ
มีภาพเขาอยู่ทั้งในกล้องวงจรปิดแล้วก็จากฝั่งของกล้องหน้ารถของคุณสุเทพวิศวกรด้วยนะฮะก็เดี๋ยวไปดูในทางคดีว่าจะเป็นอย่างไรแต่ทางฝั่งของวิศวกรคุณสุเทพ
ค่ะ
ว่าไงฮะ
คุณพัชรประพลทีมข่าวเราพยายามติดต่อไปนะคะ คุณสุเทพบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์ สภาพจิตใจก็ไม่พร้อม วันนั้นเหตุการณ์สร้างความตกใจให้กับครอบครัวค่ะ ตอนนี้หลานที่อยู่ในรถไม่กล้าที่จะไปโรงเรียน คุณสุเทพบอกว่าอยากจะขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอร้องให้มาช่วยดูแลความปลอดภัยด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถูกทางคู่กรณีข่มขู่เกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้น คุณพัชรประพลสอบถามไปพูดคุยกับอาจารย์ประมาณเลืองรัตนวานิชทนายความแล้วก็ที่ปรึกษากฎหมาย หลังจากที่ได้ดูคลิปจากกล้องหน้ารถของคุณสุเทพ ทางอาจารย์ประมาณวิเคราะห์ว่ากรณีที่เกิดขึ้นวิศวกรไม่ได้ทำเกินกว่าเหตุ และการใช้อาวุธปืนก็ถือเป็นการป้องกันตัว เนื่องจากถ้าดูตามเหตุการณ์ที่ปรากฏจะถูกวัยรุ่นเข้ามาล้อม มีรถปิดทั้งข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็เจ้าตัวก็อยู่ในรถด้วย ไม่สามารถจะไปไหนได้อยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายใกล้จะมาถึง แล้วก็ไม่สามารถที่จะปัดป้องได้ด้วย ซึ่งถ้าในวันเกิดเหตุวิศวกรไม่มีปืน ก็อาจจะเป็นผู้ที่เสียชีวิตเองก็ได้
อันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์ประมาณเลืองวัฒนวณิชนะครับทนายความครับมีประเด็นที่โลกโซเชียลก็ค่อนข้างจะสงสัยและอยากว่าอยากรู้คำตอบคือการพกปืน
ค่ะ
พกปืนไปได้ด้วยเหรอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีปืนเราได้ข้อมูลมาครับถ้าดูตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนก็คือหนึ่งปืนนั้นต้องเป็นอาวุธปืนของตัวเองที่ได้รับใบอนุญาตมีและใช้ตามกฎหมายพกได้
ค่ะ
สองต้องมีใบพกพาทั่วราชอาณาจักรด้วยติดตัวไปด้วยตลอดเวลาสามพกปืนโดยมีข้อยกเว้นตามกฎหมายเช่นมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ ในกรณีของคุณสุเทพนั้นถือว่ามีความผิดตามที่ตำรวจแจ้งข้อหาพกอาวุธปืนไปในที่สาธารณะนะครับมีความผิดแล้วสำหรับคุณสุเทพหนึ่งข้อหา
ค่ะ
และนอกจากนี้ตำรวจยังแจ้งข้อหาคุณสุเทพด้วยว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแต่ได้ให้การประกันตัวไปในวงเงิน สองแสน บาทครับจริงๆแล้วเพื่อความครบถ้วนวันนี้เราพยายามจะติดต่อกับคุณแม่ ของน้องที่เสียชีวิตนะครับแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะคุณแม่สูญเสียนะครับแต่ว่าคุณแม่เองก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลใดๆแล้วก็จริงๆเราก็ไม่สามารถที่จะติดต่อพูดคุยกับทั้งคุณแม่แล้วก็คนใกล้ชิดได้เลยนะครับคดีนี้เราเกาะติดอย่างใกล้ชิดติดตามได้กับครอบครัวข่าวสามนะฮะอ๋อมีมุมของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตำรวจด้วย
ค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีนะคะหลังจากที่มีการเปิดเผยกล้องหน้ารถของคุณสุเทพออกมาทางตำรวจบอกว่าตำรวจเนี่ยเห็นคลิปตั้งแต่วันแรกแล้วก็มีการสรุปไว้ในสำนวนคดีด้วยส่วนจะดำเนินคดีกับใครบ้างรวมถึงการโพสต์ข้อความข่มขู่ครอบครัวของวิศวกรตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายฟังเสียงของพลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วมค่ะ
คลิปที่เห็นกันนะจากการตรวจสอบก็ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้ ก็ทราบคลิปตั้งแต่วันแรกแล้วครับในวันเกิดเหตุนะครับเพราะพนักงานสอบสวนก็มีหน้าที่รวบรวมหลักฐานซึ่งในวันเกิดเหตุแล้วก็ในเรื่องการสอบสวนแล้วก็ดำเนินการ นะครับพยายามดำเนินการ ให้โดยเร็วที่สุดแล้วก็ให้ละเอียดรอบคอบที่สุด ตอนนี้ก็สั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยมีการปรากฏทางสื่อทางเว็บไซต์ก็สั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการตามกฎหมายซึ่งในเบื้องต้นเบื้องต้นนะพี่นาก็น่าจะเข้าข่ายในเรื่องของการผิดกฎหมาย อย่างน้อยสุดก็ข่มขู่ให้คนตกใจกลัว นะครับในการขู่ฆ่านะครับคนที่โดนขู่เนี่ยก็ต้องตกใจแน่ไม่มีใครที่ไม่ตกใจซึ่งเราเป็นตำรวจเป็นพนักงานสอบสวนมาส่วนใหญ่ใครโดนขู่ฆ่าก็จะมาขอลงประจำวันซึ่งตอนนี้พนักงานสอบสวนก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ครับเรื่องอาวุธปืนเนี่ยเราได้รับส่งมอบจากผู้ต้องหาในวันเกิดเหตุเลยตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการเราส่งไปให้กองพิสูจน์หลักฐาน ทำการตรวจสอบแล้วแต่ผลการตรวจสอบยังไม่แจ้งมาทางพนักงานสอบสวนตอนนี้ก็ต้องรอผลทางฝ่ายวิทยาการก่อนครับ
คุณผู้ชมครับให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผู้บังคับการสมประสงค์เนี่ยคุณพัชรประพลไปคุยด้วยตั้งแต่วันแรกแล้วนะฮะทางผู้บังคับการก็บอกกับเราแล้วว่ามีหลักฐานก็คือกล้องหน้ารถของทางวิศวกรนี่แหละแต่ยังให้เราไม่ได้เพราะว่าวิศวกรบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปเป็นข้อมูลในชั้นศาลแต่ที่หลุดออกมาในโลกโซเชียลเนี่ยไม่ใช่คุณลุงสุเทพ แต่เป็นเพื่อน คือคุณสุเทพเนี่ยส่งคลิปนี้ให้เพื่อนดูว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้แล้วเพื่อนก็เอาคลิปนี้มาแชร์จึงกลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลที่วิพากษ์วิจารณ์กันณขณะนี้นะครับเราเกาะติดอย่างใกล้ชิดครับถ้ามีความคืบหน้าจะแจ้งให้ทราบนะครับพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์กันต่อครับ